สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Jurassic World Evolution 2 นะครับสำหรับ EP นี้เราก็เข้าสู่ EP ที่ 39 กันแล้วนะ เอาละเราก็จะไปเล่นต่อจาก EP เดิมกันเลยนะครับ โดยตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าไดเมโทดอนนะครับ เป็นสัตว์เลื้อยคลานก่อนยุคไดโนเสาร์นะครับ นี่ผมก็ฟักขึ้นมาเนาะใน part ที่แล้วนะ ก็ ตอนนี้ก็อยู่ในกรงของ stadium นะครับ แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่กินเนื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะลากแพะกินกันหรือเปล่า อยากเห็นตอนมันล่านะครับ นี่ตอนนี้ก็เจ้าตัวนี้กำลังกินแพะตัวที่ตายอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูแพะที่กำลังมีชีวิตนะจะโดนล่าหรือเปล่า มีใครหิวไหม ดูเหมือนว่าจะไม่มีตัวไหนหิวเลยนะ ศพแพะเกลื่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกศพหนึ่งนะ นี่ โอเคก็ เดี๋ยวผมจะพาไปปล่อยในกรงใหญ่แล้วกันเนาะ นี่นะครับกรงใหญ่ของเราตอนนี้ดูสิ ก็ สำหรับเจ้าไทรเซราทอปนะครับ ก็อยู่ทางด้านนี้เนาะเราก็ปล่อยเขาใน EP ที่แล้วเนาะ นี่นะครับ เป็นฝูงของไทรเซราทอปนะครับเขาก็จะเดินกันเป็นฝูงแบบนี้นะ นี่เลย ถ้าตัวไหนที่อยู่ตัวเดียวเนี่ยอาจจะโดนล่าง่ายนะครับ แล้วตัวนั้นคือเจ้า กรงเล็บยาวนะนี่ เริ่มขยายถิ่นมาทางด้านขวาแล้วนะ โอเค เรามาดูจิกโนโตซอรัสกันนะครับนี่ ก็ ดูเหมือนว่าจะเริ่มแยกออกจากกันแล้วนะ ตัวนี้มาอยู่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เริ่มไปทางขวาแล้วไปหาไทรเซราทอปเลยนี่ แล้วก็เอ้ย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยกรงเล็บยาว โอ้ ตัวนี้โคตรจี๊ดจ๊าด มาอยู่กลางดงฝูงจิกโนโตซอรัสเลยอ่ะ ดูดิ จะโดนกินไหมนะ ตอนนี้มันอิ่มนะครับเนี่ยมีอาหาร ถ้ามันหิวเมื่อไหร่น่า จะต่อสู้กันนะครับ โอ้โห เหมือนเพื่อนกันเลยเนี่ย <laughs> นอนจ้องหน้ากัน โอ้โห ดูดิ ปกติมันไม่ชอบกันนะนี่ ไม่ชอบจิกโนโตซอรัสนะครับ มันเป็นสัตว์กินเนื้อเอ้ยเรายังไง จะมีไฟให้เราดูหรือเปล่า ไม่มีนะครับ โอเคก็อย่ากัดกันเลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ <laughs> ล้มตายเราก็ต้องมา คอยสร้างเรื่อยๆนะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราให้เฮลิคอปเตอร์นะครับ ฉีดยาสลบแล้วก็เดี๋ยวเราไปปล่อยเจ้าสัตว์เลื้อยคลานก่อน เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวผมขอดู ความต้องการทางด้านพื้นที่ของตัวนี้ก่อนนะ เจ้าตัวนี้ต้องการอะไรเป็นทรายนะครับ อ๋อ อยู่ตรงนั้นได้ โอเค โอเค อยู่ที่เดียวกับเจ้าพวกคอมซองนะครับได้นะ เดี๋ยวเราจะไป ย้ายไปอยู่ตรง พื้นที่ทรายนะครับ โอเค ก็ตรงนี้นะมีทรายอยู่มาเลย
Heading to collect the asset.
ไม่รู้มันจะสู้กันหรือเปล่านะ มันอยู่คนละยุคกันนะดูดิ
Asset requiring collection.
แล้วถ้าสู้กันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าใครจะชนะนะครับ
Picking up asset.
ย้ายไป ตรง นี้เรียกได้ว่าตรงนี้เริ่มเป็นโอเอซิสแล้วนะ
En route to collect the asset.
คือ พวกไดโนเสาร์กับ ชนิดต่างๆเนี่ยจะเริ่มมาอยู่ตรงนี้กันละ คล้ายๆโอเอซิสเลยนะ ครับ
Asset being transported.
แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะปล่อยเจ้า
Asset to be collected.
ไดเมโทดอนนะครับไปอยู่ตรงนั้นด้วย
Asset transportation underway.
เริ่มแออัดนะครับ
Assets in the air.
โอเค ตรงนี้ก็มีไทรเซอราทอปหนึ่งตัว แล้วก็มีเจ้ากรงเล็บยาวนะ ครับ
Asset in transit.
ขอเรียกเจ้ากรงเล็บยาวแล้วกัน ชื่อเขายาวเนาะ น่าจะเข้าใจตรงกันนะ เดี๋ยวเราลองมานั่งดูทัวร์กันดีกว่า เราจะ นั่งจากจุดสตาร์ทเลย อ่ะ เอาคันนี้แล้วกัน
侏罗纪公园。
นี่เลย อันนี้เป็นมุมมองของคนที่นั่งข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราลองดูมุมนี้ก่อนแล้วกัน เอาล่ะ ตอนนี้นะครับ จากมุมมองคนข้างหน้าเนี่ย เราก็ได้เข้ามาสู่กรงแล้ว แล้ว ทั้งสองข้างเนี่ย เราอาจจะเห็นไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งคิดว่าทางซ้ายนั่นไง ตัวอะไรอ่ะ เจ้ากรงเล็บยาวนะครับน่ะ สองตัวปะ โอ้ ทางขวามีตัวอะไรหรือเปล่า ทางขวาตรงนี้โล่งเลยนะ ตรงนั้นเป็นจุด ปล่อยไดโนเสาร์นะ เป็นศูนย์ฟักไข่เนาะ แล้วข้างหน้าเนี่ยมีไทรเซอราทอปอยู่ฝูงหนึ่งด้วย ว้าว เราไปดูมุมมองข้างหลังกันบ้างนะ กด C นี่นะครับ ถ้าเรามองจากข้างหลังเนี่ย ก็จะมีนักท่องเที่ยวท่านอื่นๆนะครับ แล้วก็มีพนักงานรักษาความปลอดภัยด้วย โอ้ ข้างหลังก็มีรถทัวร์ตามเรามานะ ขอมองมุมนี้หน่อยสิ นู่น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 เจ้า ไดเมโทดอนกำลังถูกย้ายมานะครับ โอ้ ดีจังเลย ดูเหมือนว่าคันนี้นะที่เรากำลังดูเนี่ยจะกำลังเข้าสู่กรงใหญ่นะครับ ทางซ้าย เอ้ย ดูเหมือนว่าเจ้า ไดเมโทดอนมันกินอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ จะว่าไปเนี่ยมันก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะ มองไกลๆมันก็ดูเหมือนตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มีไทรเซอราทอปอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง
Beguiling, bewitching, and undeniably beautiful, the sail that adorns each Dimetrodon is an alluring showpiece that attracts the attention of anything or anyone that enters its territory.
โอ้ แล้วก็เจ้ากรงเล็บยาวนะครับตรงนั้นเห็นไหม มันซูม ได้ปะ กดซูมเข้าไปไม่ได้นะครับ ดูได้แค่ตรงนี้กด R มันจะเป็นไฮไลท์นะว่าไดโนเสาร์ อยู่ตรงไหนมันจะเป็นสีฟ้าเห็นไหมโอ้นั่นไง เจ้าเล็บยาวนะครับ ตัวใหญ่มากเลย ทางขวาเนี่ยเป็นพวกกลุ่มของไทรเซอราทอปนะครับโอ้โห มาถึงนี่เลยเหรอเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มไดโนเสาร์เข้ามาเรื่อยๆเนาะ ดูเหมือนว่าโหมดที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นโหมดสร้างสรรค์นะ พวกไดโนเสาร์เขาจะไม่ค่อยสู้กันนะครับ ดีเหมือนกันเนาะ นี่เจ้าเล็บยาวนะครับ <laughs> แล้วเจ้าตัวนี้ <laughs> พอเทียบกับเล็บยาวเนี่ย คนละไซส์กันเลยนะ โดนเหยียบตายเอาได้ง่ายๆนะครับเนี่ย โอเค ไหนดูสภาพพื้นที่นะครับ นี่น้ำ 22% เลยเหรอ งั้นเดี๋ยวผมขอสร้างน้ำไว้ ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งเนาะ โอ้ต้องการน้ำเยอะเหมือนกันนะเจ้าไดเมโทดอนเนี่ย เอาไว้ตรงนี้ปึ๊บ ก็ตรงนี้จะเป็นเกาะกลางนะครับ สองข้างก็จะมีน้ำเนาะแล้วเราก็ใส่หินเข้าไปหน่อย ตกแต่งพื้นที่นะครับ โอเคประมาณนี้ โอเค ตรงนี้ดูเหมือนว่ากลุ่มของไทเซอร์ท็อปจะมาจองที่เอาไว้นะนี่ ซึ่งมันก็จะ ข้างในเนี่ยก็จะมีเจ้าจิเกโนโตซอรัสนะครับอยู่ตัวหนึ่ง กำลังเดินขยายอาณาเขตนะเนี่ย อาหารน่าจะพอนะผม ทำที่ให้อาหารเนี่ยที่ปล่อยแพะนะครับเอาไว้ทั่วกรงเลยปะ นี่ ตามจุดต่างๆนะครับก็จะมีอาหาร ให้กินด้วยสำหรับสัตว์กินเนื้อนะ แล้วก็พวกกินพืชเนี่ยเขาก็จะกินพวก ใบหญ้าเนาะ ตัวนี้เป็นอะไรดีดเหรอ <laughs> วิ่งไปวิ่งมานะครับ โอเคก็ เรามาดูไดโนเสาร์ใน part นี้กันดีกว่าสำหรับ EP นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็คิดว่าผมจะปล่อยเจ้า ตัวนี้เลย เจ้าไพโรแรปเตอร์นะ ผมอยากเห็นมันเหมือนกันนะไพโรแรปเตอร์เนี่ยไพโรแปลว่าไฟใช่ไหม แล้วก็ชื่อที่แปลเป็นภาษาไทยเนี่ย มันจะแปลประมาณว่า เจ้าขโมยไฟอะไรประมาณนี้ปะก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมได้ฉายานี้ ดูเหมือนว่าฟอสซิลเขามันจะเจอจาก หลังจากที่เกิดไฟป่าเนาะแล้วเขาก็เจอฟอสซิลของเจ้าตัวนี้นะครับ มันก็เลยได้ฉายาว่าไพโลนะ โอเคสำหรับเจ้าไพโลนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิกิกัน โอเคเราก็เข้ามาหน้าของวิกิของเจ้าไพโรแรปเตอร์นะครับ เจ้าไพโรแรปเตอร์เนี่ยอยู่ในยุคปลายครีเทเชียสนะครับ นี่เลย มีความสูงอยู่ที่ 1.7 เมตร โอ้โห พอๆกับคนมนุษย์เราเลยนะ ประมาณ 170 เซนนะครับ แล้วก็ น้ำหนักเนี่ย หนักอยู่ที่ 180 กิโลกรัมนะ แล้วก็ มีความยาวของลำตัวเนี่ยอยู่ที่ 2.4 เมตรนะครับ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนะ กินพวกแพะนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เคยปรากฏในภาพยนตร์ของ Jurassic World เนาะภาคล่าสุดนะ ก็คือภาค Dominion นะครับ เอาล่ะเราก็ได้ข้อมูลของเขากันแล้ว เดี๋ยวเราไปทำการฟักไข่ออกมาเลยละกันเนาะ เราจะปล่อยสู่ stadium ก่อนนะครับไดโนเสาร์ตัวใหม่ๆเนี่ย เราจะปล่อยเข้า stadium ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาดูเนาะ โอเค เรามา modify DNA ของเขากันเลย skin เนี่ยก็จะมี skin เยอะอยู่นะ แต่ผมจะเอา skin ของภาค Dominion นะครับเนี่ยเป็น ไพโรแรปเตอร์ 2022 นะครับ 2022 นะ แล้วก็เรามาปรับ DNA ของเขากัน ลดความก้าวร้าวลงนะครับ แล้วก็ เพิ่มอายุไขเยอะ โอเค แล้วก็ save ไปเลย จากนั้นก็เดี๋ยวเราจะ เริ่มฟักไข่นะครับ ใช้เวลาไม่กี่วิ โอเค ได้จำนวนไข่สูงสุดนะครับ 6 ฟองเลย แล้วก็ฟักออกมา ทั้งหมด ก็มีพวกก้าวร้าวนะครับ 4 ฟอง 2 ฟองนี้ก็ไม่มีอะไรผิดแปลกเนาะ Select All แล้วก็ เริ่มฟักเร็วมากนะ ประมาณ 10 วิก็เสร็จแล้วดีมากๆนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า ฉากเปิดตัวเนี่ย มันจะดูเท่ดูอลังการขนาดไหนนะ เจ้าตัวนี้นะครับต้องการแค่พื้นที่โล่งกับน้ำนะ โอเค ผมรู้แล้วผมจะปล่อยเขาไว้ตรงไหนดี เอาล่ะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะ
That separate man from dinosaur.
ออกจากกรงนะครับ
Ladies and gentlemen, cast your eyes upon these prehistoric.
เอาละ สุภาพสตรีแล้วก็สุภาพบุรุษ เตรียมตัวรับชมเจ้าไพโรแรปเตอร์นะบัดดล เอ้า ปล่อยเลย เอาละเป็นยังไงกันบ้าง
There's certainly something special about this one.
มีใครชอบเจ้าตัวนี้กันบ้าง โอ้ โห ออกมาเท่เหมือนกันนะ
Je ne sais quoi. It's a pyroraptor. Had it not been for a forest fire sweeping through southern France,
ฟรินก็ให้ ข้อมูลของเจ้า ไพโรแรปเตอร์กับ
our little feathered friend here may have gone undiscovered.
เรานะครับ
And my life insurance would be just that little bit cheaper. <laughs>
เจ้าตัวนี้ออกมา6ตัวเนาะ มันกินเนื้อนะครับ เอ้ย โอ้โห ออกมาจะกัดกันเลยเหรอ ใจเย็นนะพ่อหนุ่ม โอเค เดี๋ยวผมจะไปสร้างที่อยู่ให้กับเจ้าไพโรแรปเตอร์ก่อนละกัน ผมจะมาปล่อยตรงนี้นะครับ ส่วนลึกเลย <laughs> มันโล่งดีนะ โอเค เราสร้างแค่น้ำให้เขานะครับ แล้วก็ ปรับแต่งพื้นที่มันดูสวยหน่อยเนาะ เอาน้ำมาไว้ตรงกลางแบบนี้แล้วกัน ปึ๊บ ใส่หญ้าหน่อย เป็นหญ้าแบบประดับฉากนะครับ นี่ เราเอาเป็นพื้นที่แบบนี้กัน ตรงนี้มันจะไม่นับว่าเป็นพื้นที่ใบไม้นะครับ มันจะเป็นแค่หญ้าประดับฉากเนาะ ใส่เข้าไปเยอะเลย ตรงนี้ก็จะเป็นพวก พื้นที่แห้งแล้งเนาะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างจุดตรวจนะครับ ให้ทีม Ranger เข้ามาตรวจสอบด้วย แล้วก็สร้างที่ให้อาหารเนาะ 6ตัวเนี่ย เราสร้าง แพะเพิ่มอีกสัก จุด2จุดนะครับ เราจะปล่อยแพะนะครับ เข้ามา ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ เดี๋ยวเราจะสร้าง Ranger Post นะครับ เอาไว้ตรงนี้เนาะ ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่ง <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องสร้าง สถานี ranger อีกสัก2จุดนะครับ งั้นเราก็สร้างเลยละกันเนาะ โอเคตอนนี้ผมก็สร้างแล้วก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็จะออกมาประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวก็จะมาตกแต่งต่อนะครับนี่เริ่มเป็น ศูนย์ใหญ่แล้วเนาะตรงนี้ก็มี ทีม ranger อยู่3จุดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมจะมอบหมายงานนะครับให้ ทีม ranger เข้าไปตรวจสอบปึ๊บปึ๊บข้างในเลย แล้วก็ จุดนี้ให้ไปตรวจสอบข้างในสุด ตรงนู้น แล้วก็ขอมอบหมายให้ทีมเฮลิคอปเตอร์เนี่ย คอยตรวจสอบด้วย ตรง นี้
We've got your back.
ตรงนี้
Understood.
ตรงนี้ อ่ะแล้วก็ ทีมนี้มาฝั่งขวานะครับ3จุด
We'll watch your back. Confirming task.
โอเคโอ้โหดูเหมือนว่าตรงนี้ผมยังไม่ได้สร้าง จุด ให้ทีม ranger ไปตรวจสอบเลยงั้นเราสร้างไว้อีกสักจุดหนึ่งจุด2จุดนะครับ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะยังว่างอยู่นะงั้นก็เดี๋ยวผมขอมอบหมายนะครับ เดี๋ยวก่อน รถไปไหนแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมอบหมายให้ทีหลังก็ได้นะอ่ะโอเค เอาละก็ตอนนี้กรงใหญ่ของเราก็ดูเหมือนว่าจะ ค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับ นี่ไงทีม ranger ก็ ซิ่งรถเข้าไปเลย เดี๋ยวขอมอบหมายอันนี้แล้วกัน เข้ามาตรวจสอบตรงนี้นะครับโอเคแล้วเอ้ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมเลือดน้อยล่ะไม่มีอาหารกินหรอ เอ้าโดนแย่งกินหมดเลยหรือเปล่าเนี่ยอาหารมันมีนะตรงนี้นะครับงั้นเดี๋ยวผมขอสร้างเพิ่มแล้วกัน เขาอาจจะ ไปกินไม่ได้นะครับเนื่องจากเจ้า ไดเมโทดอนเนี่ยมันก็กินนะครับเหมือนโดนแย่งนะ <laughs> เอาเดี๋ยวผมสร้างที่ให้อาหารเพิ่ม เอาเป็นเนื้ออย่างเดียว เอามาฝั่งนี้แล้วกันมันสร้างใกล้ๆกันไม่ค่อยได้นะครับ เอาล่ะเจ้าหนูไปกินได้เลย เนื้อออกมาเต็มเลย แล้วก็น้ำ หลงทิศหลงทางหรือเปล่าเนี่ยหาน้ำไม่เจอนะครับ น้ำก็อยู่ตรงนี้ไง <laughs> ตอนนี้เขาจะไปกินอาหารแล้วนะนี่นะครับ โอเค น่าสงสาร <laughs> โดนเจ้าไดเบโทดอนแย่งอาหารกินนะครับ นี่ไงกำลังเล็มอาหารกินนะครับ ชิ้นเล็กๆเขาก็กินอิ่มนะ เพราะว่าเขาตัวเล็กนะครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้เนี่ย เรามาดูเจ้าไพโรแรปเตอร์กันดีกว่า ตอนนี้ก็ยังอยู่ในกรงจัดแสดงนะครับ นี่เลย เจ้าพวกนี้เนี่ยมันจะอยู่กันเป็นฝูงนะ ตอนนี้ก็มีประชากรอยู่6ตัวนะครับ ผมว่า ผิวมันอ่ะ ขนมันอ่ะ สวยนะครับเนี่ย ดูดิ ออกสีส้มแล้วก็ เหมือนนกเลยนะ เวลาเขา เดินเนี่ย ดูดิ มันเหมือนเป็นปีกเลยนะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย เป็นลอนเป็นลอนนะครับ แล้วก็ ดูสิ มีแพะออกมานะครับ จะโดนล่าหรือเปล่า เจ้าพวกนี้มันกินกันเยอะ นะ
It is easy to become distracted by the decorated forelimbs and
ตัวนี้ก็เหมือนกำลัง เดินสำรวจนะครับ
thin tail of the Pyroraptor, but these diversions are drawing attention away
นี่ ข้างบนก็จะมี
from this predator's most dangerous weapon,
พวกนักท่องเที่ยว เขาเข้ามาดูกันนะ
the strong, curved sickle claw on its beak.
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปปล่อยเจ้าไพโรแรปเตอร์ เข้ากรงใหญ่กันเลยละกัน ไปปล่อยสัก3ตัวนะ แล้วก็ เหลือ3ตัวไว้ในกรงนี้นะครับ เอาล่ะก็ มอบหมายงานฉีดยาสลบเหมือนเดิม โอเค เอาไปอยู่ก่อน3ตัวนะ เดี๋ยวอีก3ตัวค่อยย้ายตามไปทีหลัง ตอนนี้ก็ให้นักท่องเที่ยวเขาดูไปก่อนนะครับ
This remarkable amphitheater is
เนี่ยดูดิ กางปีกเหมือนนกเลยนะ
It is the astounding dinosaur you see.
โอเค สลบแล้ว1 ตัว ย้ายไปเลยข้างในสุดนะครับ โคตรไกล <laughs> ไปอยู่ ในส่วนลึกเลยนะ
Acknowledging asset collection request.
ไม่รู้ว่าเขาจะดุร้ายเหมือนพวกแรปเตอร์ ธรรมดาหรือเปล่านะครับ
Heading to pick up the asset.
ย้ายไป แล้วก็อีกตัวหนึ่ง โอเค ก็ ไปทดลองอยู่ก่อน3ตัวนะว่าจะ work หรือเปล่า
Asset collection request received.
โอเค ก็ย้ายเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เดี๋ยวผมจะจำแลงกายเข้าไปดูนะครับ นี่ถ้าเราเป็นมนุษย์นะ เราไปยืนดู ใกล้ๆเนี่ย
Transit has commenced.
นะครับ ความสูงเขาก็จะพอๆกับเราเลย แล้วก็โอ้กำลังกินอาหารอยู่ อุ๊ย
Asset has been collected.
หน้าตามันน่ากลัวเหมือนกัน <laughs> มันดูเจ้าเล่ห์นะดูดิ แล้วก็ หางมันก็ค่อนข้างยาวนะครับ
Asset transportation in progress.
แล้วก็ดูกรงเล็บน่ะ เหมือนแรปเตอร์ตัวอื่นนะครับ นิ้วโป้งมันเนี่ย แหลมคมมากๆเลยนะ นอนให้เราดูเฉยๆแล้วเนี่ย ดูดวงตาของเขานะครับเนี่ยดวงตาเจ้าเล่ห์เลสในมาก แล้วก็ขนของเขาสวยมากนะผมชอบขนของเจ้าตัวนี้มากๆเลยนะ โอเคแล้วก็ เราลองไปดูอีก2ตัวตรงนู้นสิ
Thoroughly enjoying your
รู้สึกจะชอบตอนกันมากเลยนะ นี่เหมือนจะขู่แพะให้หนีไปนะครับ โอ้สุดยอดเลย และนี่ก็คือเจ้าไพโรแรปเตอร์นะครับ โอเคก็สำหรับ part นี้นะเดี๋ยวผมขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนเลยละกันนะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ